สวัสดีครับ
ดันตรงนี้ไปหน่อย
คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูให้ช่าง ตัดขาคันเร่งให้หน่อยครับ
พี่เอาอะไรตั้งขับมือแล้วเดี๋ยวมันจะลงมาไหมแค่นี้เลย
โอ้
อะไรยันตรงนี้ฮะ
เดี๋ยวลองดูก่อน
เออลองอะไรยันแล้วกดลงนี้
น่าจะลงใช่ไหม
อืม
มันตั้งเกินที่เอาให้มันนอนหน่อย
ประมาณนี้เหรอ
แล้วก็ยิ่งเมื่อยขาด้วยอ่ะมันมันชันอ่ะ
เออ นั่นแหละ มันชันเกินนะ
เออ
แล้วคันเร่งก็แข็ง
เนี่ยเราก็ต้องตั้งอยู่เงี้ยแล้วก็
เฮ้ยอย่างนั้นแหละ
ส้นไอ้เส้นนี้มันก็ยึดตึงอ่ะ
ผมผมเหยียบมาอย่างนั้นแหละ
เออเนี่ย
หกร้อยโลอ่ะ
เออถ้าถ้ามันโน้มลงนี้มันก็ใช้ปลายตีนกดเบานะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออมันก็ย่ำได้อ่ะ
ใช่
นี่เหมือนเราตั้งแล้วก็จิกแต่นิ้วโป้งอย่างเดียวเลยอ่ะ
ใช่ครับ แล้วคันเร่งก็แข็งอีกเนาะ
โอ้โหน่ะรีบไปเปลี่ยนสายเถอะน่ะสายมันเสียแล้วน่ะ ใส่น้ำมันพืชไปก็ได้แป๊บเดียวน่ะ
ครับ
เหมือนของอิซูลองถอดไปเทียบร้านอะไรอ่ะ
เหมือนใช่ไหม
เหมือน ของอิซู แล้วใส่แล้วก็พาดไว้ข้างบนบนเลยไม่ต้องไปรัดอะไรเลยให้มันให้ตัวได้นะเบาหวิวเลย
อืม
เมื่อก่อนก็ต้องทำเนาะขับรถพ่วงเองขับทั้งวันเลยเนาะแข็งไม่ได้อ่ะ
ครับ ใช่ไหม
เฮ้ยเอาหมอนนะหมอน
โอ้สองพ่อลูกนี่ลุยเองเลย ยอดเลย
น้ำอันนี้ก็ไม่ต้องเขียนแบบมาคันนี้ครับเห็นไหม พอแล้ว แต่ก็เลื่อนช่วงหน่อยนึง
นะ เอาคนอยู่ช่วยสักคนไหม
ดีนะ
ฮะ <laughs> อยู่นี่แหละเนาะ สาวอยู่นี่เลย ฮะ ไหน ความเพื่อเร็วแต่วะ ฮะ ไหน อีกนิดหน่อย เอาพี่เอาอะไรยันไว้ เออนั่นแหละ แจ๋ว เออ พอดีแล้วพอดีแล้วขนาดนี้แหละ ขอบคุณมากครับ โอ้โห
ลงมาเลย
แข็งจริงเลย
ลองขึ้นไปขับดิพอยัง
พอแล้วพอดีแล้ว พอแล้ว อืม พอดีแล้วล่ะ
พอ
พอ แจ๋ว
มา ไม่บอกผม
ลุงเอาเหลาไว้ช่วยด้วย
อะไร
เอาเหลาไว้อยู่ช่วยสักคนนะ
เอา
<laughs>
แล้วใครช่วยอ่ะ
ฮะ <laughs>
อีกไม่มีคนช่วยอีก เก็บมาเก็บ เดี๋ยวฝั่งนู้นเก็บได้เลยเนี่ย
คันนี้ต้องย่นไหมนี่
หย่นแล้ว
ย่นแล้วบ่ คันสีสวยมากเลยครับ จะทำกันสองพ่อลูกไหม สุดยอดเลย ไปดูคัสซี โอ้ สวยมาก เลี่ยมเลยอ่ะ นี่เป็นคัสซีแท้ครับรถรถในไทยครับ อ่าหัวโรบอคอป สวยนะ คัสซีสวยนะ เป๊ะเลย โอ้ อย่างหนาเลยดู เอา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  คันนู้นก็ขายนะครับนู่นครับโรบอคอปครับ เจ๊คันนู้นเท่าไหร่นะ โรบอคอปอ่ะ พูดอ่ะ เท่าไหร่ ล้านหนึ่งห้า เครื่องเท่าไหร่ อู้สามร้อยเลย อุ้ย ตัวนี้ต้องพ่นสีไหมเนี่ย อย่างนี้เลย สวยแล้วเนาะ เดิมมากเลย สี โอ้ยไปซื้อมาได้สวยแท้
เอาไปเอาไปเอาไปเอาตา
ย่า แรงท่านี่บอกนี่
แรง
ของอะไรนี่ มันจะแรง
อะไรเนี่ย มันตาน่ะขาวน่ะ
หัวมาวันไหนนี่
พ่อถือมาใช้แล้วไม่ใช่เหรอแล้วแขวนไว้ตรงไหน
อ้าวที่ไหน รอตังค์ก่อน
อ๋อรอตังก่อน ป้าบอกรอตังก่อน
นะคุยคุณครูยังถามคุณครูยัง
ยังเลย ยังเลย
ฮะ
ยัง
ยังเลยนะ
พาไปดูโซ่หน่อยครับ เสียยุว่ามี
โซ่ของไอ้คันกล้องหลังอะไร
ฮะ
โซ่ของคันกล้องหลังอ่ะ
นี่
คัน เอ็ม โอ เนี่ย
อ๋อพอๆกัน
เนี่ยโซ่แท้โซ่แท้มันจะไม่มีหลักตรงกลางนะ
อืม
โซ่แท้เนี่ยมันจะไม่มีหลักกลาง เนี่ย
เอานั่นมีหลักนั่นนะนั่นนะ
ไหน
นั่นนะ
อันนี้โกเบ
อ๋อ
นี่ของของเนี่ยของกล้องหลังเนี่ย เอ็ม โอ เนี่ยเนี่ยโซ่แท้
อ๋อ
เนี่ยสภาพเป็นไงพอกับอันส้มลายไหมหรือดีกว่า
อืม
เนี่ยลิงก์ลิงก์มันยังดีอยู่ไงนี่เก็บไว้แต่บูทมันแตก
เดี๋ยว
ต้องเปลี่ยนบูทสลักยังดี เนี่ย โซ่แท้ นี่ก็แท้เนี่ย อันนี้ของคันคันสักแก้ว
นี่นี่เนี่ยขนาดนี้แหละ
อันนี้อันนี้บางอันนี้คันสักแก้ว
ส้มลาย ส้มลายขนาดนี้เลย
เออเนี่ยคันสักแก้ว อันนี้คันพิษโลกคันนี้อันนี้เส้นนี้สวย เนี่ยอันนี้สวยอันนี้ของคันพิษโลก
เออ อันนี้ของอะไร
ของโกเบเหมือนกันนี่ก็โกเบเนี่ยคู่นี้สวย
อ๋อ
เนี่ยสวยแท้แต่บูทแตกต้องเปลี่ยนบูท
อืม
เก็บไว้ไง
เปลี่ยนบูทเท่าไหร่
บูทก็ตัวร้อยกว่าบาทถ้าไม่เปลี่ยนสลักก็ซ่อมก็อยู่ประมาณเหมือนที่ไปทำมาก็หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
เออได้ได้ลิงก์แท้ไง
อ๋อ
ได้ลิงก์แท้ อันนี้ของคันคันเนี่ยวัฒนาที่ตินพาไปซื้อไงเนี่ยคู่เนี้ย
เนี่ย
เออแท้แต่บาง แต่นั้นนะคงไม่ถูกแท้
อันนี้ใส่ฮิตาชิได้ครับ เซยุบอก โคมาสุจะใส่กับฮิตาชิได้ครับ ส่วนโกเบจะใส่กับแคทได้ โอ้ย
อันนี้ก็พ้นไอ้นี่ได้นะถ้าเราไปพ้นที่ก่อนหมุนไม่ได้
เดี๋ยวขอนอนพักก่อนนะครับ
เออถ้าหมุนเละเลย
เหมือนจะเป็นไข้ครับ พี่ปุ้ยไปจ้างช่างเทวดามาจากไหน
อ๋อเนี่ยเหรอ
เนี่ย
ดึงลงมาเนี่ย
โอ้ ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
ดาวตกตอนนั้นดาวตกไปเลยเทวดาเลยหล่น
<laughs> พ่นสีช่วงล่างครับ คันนี้เท่าไหร่นี่ กี่ล้านนี่
ล้านสี่ห้า
ล้านสี่ห้า
เต็มก็สวยนะภายในสวยนะ
เนี่ย
ในคลิปเลย
พ่นสีดำครับ รุ่นล้างใบเทคเลยเตรียมใส่น็อตครับ ต้องล้างดีๆ ล้างขี้ดินหน่อยครับ ขี้ดินมันติดมาเยอะ แหม่ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมขอไปนอนพักผ่อนก่อนแล้วกัน รู้สึกมันจะเป็นไข้ครับ สวัสดีครับผม